ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รีบแก้ไขข้อมูลด่วนไม่งั้นอดรับเงิน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายสุนีย์ Channel
สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนะคะวันที่ 23 พฤษภาคมนะคะแม่บุ๋มก็ไปเจอข่าวนี้นะคะที่เพจสถานีข่าวกระทรวงการคลังนะคะของกรมบัญชีกลาง ได้มีการโพสต์เพิ่มช่องทางให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ สามารถกำหนดรหัส ATM ใหม่ ในกรณีลืมรหัสนะคะ กรมบัญชีกลางประสานงานกับธนาคารกรุงไทยเองเลยนะคะ เพื่อเพิ่มช่องทางการกำหนดรหัส ATM PIN 6 หลักใหม่นะคะ เพิ่มเติมสำหรับใครนะคะที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แล้วก็ลืมรหัส ATM นะคะ ก็สามารถดำเนินการกำหนดรหัสใหม่ได้ที่เครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทยทุกแห่งนะคะ ซึ่งแม่บุ๋มก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่ชอบลืมรหัส ATM มากๆเลยนะคะ กดไม่เคยถูกเลยสักครั้งนะคะ ก็ไปที่ธนาคารกรุงไทยหรือตู้ ATM ของกรุงไทยนะคะ เดี๋ยวแม่บุ๋มจะอ่านตรงนี้คร่าวๆให้ฟังนะคะ นางสาววิลาวัลย์ พญาน้อยนะคะ รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลาง เปิดเผยนะคะว่ากรมบัญชีกลางในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการผลิตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและจ่ายเงินช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งในปัจจุบันพบว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนมากกดรหัสจำรหัส ATM PIN 6 หลักของตนเองไม่ได้นะคะทำให้ไม่สามารถถอนเงินสดที่เครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทยนะคะ ซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือในการดำรงชีพจากรัฐบาลนะคะ กรมบัญชีกลางจึงให้ธนาคารกรุงไทยนะคะดำเนินการพัฒนาเพิ่มช่องทางการกำหนด ATM PIN 6 หลักใหม่นะคะ เพื่อเพิ่มเติมให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่ลืมรหัสนะคะสามารถถอนเงินสดจากเครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทยได้นะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่จำรหัส ATM PIN 6 หลักของตนเองไม่ได้นะคะ ก็สามารถกำหนดรหัสใหม่เพิ่มเติมด้วยตนเองที่เครื่อง ATM ของธนาคารไทยของธนาคารกรุงไทยทุกแห่งนะคะ โดยปฏิบัติตามขั้นตอนที่ธนาคารกรุงไทยกำหนดนะคะ ซึ่งธนาคารนะคะได้อำนวยความสะดวกโดยแจ้งรายละเอียดไว้ด้านข้างของเครื่อง ATM ทุกเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะโฆษกกรมบัญชีกลางนะคะ ยังกล่าวทิ้งท้ายว่าในกรณีที่เครื่อง ATM แจ้งว่าไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ในฐานข้อมูลนะคะ รูปแบบหมายเลขโทรศัพท์ไม่ถูกต้องนะคะ หรือหมายเลขซ้ำกันในระบบ จะไม่สามารถดำเนินการผ่านเครื่อง ATM ได้นะคะ ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ติดต่อที่สาขาของธนาคารกรุงไทยนะคะ เพื่อเปลี่ยนแปลงหมายเลขโทรศัพท์นะคะ โดยเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เป็นหลักฐานในการประกอบการดำเนินการดังกล่าวนะคะ ก็มีวิธีแก้ไข สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่จำรหัสของตนเองไม่ได้ก็รีบแก้ไขด่วนนะคะ เดี๋ยวจะอดรับเงินนะคะ เดี๋ยวก็จะสิ้นเดือนแล้วนะคะ วันที่ 1 จะต้องไปรูดซื้อสินค้านะคะ แล้วก็บางคนนะคะก็มีเงินเข้าในวันที่ 15 วันที่ 18 นะคะ ก็สามารถกดได้นะคะ ใครจำรหัสไม่ได้ หรือรหัสล็อกนะคะ ก็สามารถไป ATM ของกรุงไทยทุกสาขาเลยนะคะ ถ้าใครนะคะ มีปัญหาแบบว่าเปลี่ยนเบอร์นั่นนี่นะคะ ก็สามารถไปที่สาขาธนาคารกรุงไทยได้นะคะ ให้พนักงานเพิ่มเติมข้อมูลให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็มาบอกข่าวดีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ